สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่ชื่อว่าวันมาฆบูชา ถ้าหากเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มทำความรู้จักวันมาฆบูชาไปพร้อมๆกันเลยค่ะ วันมาฆะเป็นชื่อของเดือนสาม ย่อมาจากคำว่ามาฆบูรณมี หมายถึงการบูชาพระในวันเพ็ญเดือนสาม ซึ่งก็จะตรงกับวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสามนั่นเองค่ะ เป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระสงฆ์เป็นครั้งแรก หลังจากที่พระองค์ตรัสรู้มาแล้วเป็นระยะเวลา เก้า เดือนนั่นเองค่ะ และวันมาฆบูชาเรายังสามารถเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่าวันพระธรรม เป็นวันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าแสดงหลักการของพระพุทธศาสนาคือโอวาทปาติโมกข์ หรือเรียกวันนี้ว่าวันจาตุรงคสันนิบาต หมายถึงการประชุมด้วยองค์สี่ ซึ่งก็จะเกิดเหตุการณ์อัศจรรย์สี่ประการในวันจาตุรงคสันนิบาตดังนี้ค่ะ หนึ่ง ตรงกับวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสาม พระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์ สอง พระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ณ วัดเวฬุวัน เมืองราชคฤห์ แคว้นมคธ สาม พระสงฆ์ทั้งหมดล้วนบรรลุเป็นพระอรหันต์ สี่ พระสงฆ์ทั้งหมดได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้า เรียกว่าเอหิภิกขุสัมปทา ซึ่งหลักธรรมในวันมาฆบูชาที่ควรนำไปปฏิบัติก็คือหลักการสาม เป็นหลักคำสอนที่ควรปฏิบัติได้แก่ การทำความดี ละเว้นความชั่ว การทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ซึ่งก็เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาที่เรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ เพื่อนำไปสู่ความหลุดพ้น ในวันมาฆบูชา กิจกรรมของชาวพุทธ หรือพุทธศาสนิกชนก็มักจะไปทำบุญที่วัด ตักบาตร ฟังธรรม สวดมนต์ หรือปฏิบัติธรรม ตลอดจนการเวียนเทียนเพื่อเสริมสร้างจิตใจให้บริสุทธิ์และสะสมบุญนั่นเองค่ะ